สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 2 มกราคม 2567 พี่น้องเป็นมื้อ แรกของสนามเพิ่นเปิดนะพี่น้องเนาะวันที่ 2 มกราคมมื้อแรกแหกมันของปีใหม่พี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลก็อวยพร ปีใหม่ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเฮงเฮงตลอดปี 2566 พี่น้องอ่ะแล้วก็ตลอดไปนำสีผ้าชม ควายเท่าที่มีพี่น้องมื้อนี้โลงเหลงเนื่องจากเปิดมา นัดแรกมื้อแรกของปีใหม่พี่น้องก็ได้ประมาณนี้นะพี่น้องมีบ่หลายแต่ว่าก็สิพยายามเก็บรายละเอียดให้ได้พี่น้องเนาะ กลับไปเบิ่งเอาอ่ะ
บ่มั่วไอ้เมียกับเมียตัวก็ได้ก็เพิ่นไปลงเสียงตัว
มาแล้วบ่ครับ
ไอ้ที่กำลังเริ่มทีนี้นั่นละ
แม่ลูกของผู้ใดขึ้น มาหูว่าของผู้ใดเนาะแม่ลูกแม่ลูกคืองามลูกงามพี่น้อง ของผู้ใดเนาะอ่ะมาเบิ่ง
500ซื้ออยู่นี่
มาเบิ่งพี่น้อง แม่ลูกเขางามงามพี่น้องลูกสาวงามงาม อ่ะ นี่เบิ่งไว้พี่น้องเนาะเดี๋ยวบันสมันชนะ สีมาสอบถามรายละเอียดเพิ่นให้เขาคาราบาวบุ้ยเบิ่งเขาพี่น้อง เบิ่งเขางาม วงเขางามลูกสาวงามพี่น้อง ปาดเบิ่งวงเขาเพิ่นวงเขางามครับ เขาคาราบาวพี่น้องมาเบิ่งเขาควายพูดนะ อุ้ยเขาเปิดกว้างครับพี่น้อง เพิ่นผูกไว้เนาะ อ๋อของผู้ใดเนาะ
ความมันเคี่ยวหมาก
โอ้ลูกสาวงามงามควายบ้านๆเฮา ลูกสาวงามครับ เขา
นี่
อ่ะโอ้มาขออนุญาตเนี่ยขออนุญาต
ครับ
โอ้เช่บุ้ยเพิ่นเอาเขามาเต็งในโพดเนาะเขาคาราบาวเพิ่นเดินแม่ท้องอ่างลางท้องสำเภาพี่น้องตนโตดีๆแต่ว่าลูกสาวพี่น้องบุ้ยเบิ่งลูกสาวเพิ่นบาด
30,000 กว่าบาท
สาวสวยเว้ยสองโตนี่ปาดพี่น้องแต่ลูกสาวเพิ่นกับพ่อแห้งเลยนี่ลูกสาวงามเด้พี่น้องบ่ธรรมดาลูกสาวสวย แข้งขาตนโตสีสัน สามเท่าไหร่ครับนี่ 37,500พี่น้องลูกสาวงามพี่น้องเบิ่ง
37,500
ลูกสาวเพิ่นเขาบ่คือแม่วงเขาเปิดดีพี่น้องเปิดงามงาม เบิ่งลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามอีหลีพี่น้องลูกสาวสวย แม่ท้องอ่างเลี้ยงลูกดีจ่ายลูกดีแม่แนวนี้เขาบักเง่าเขาคาราบาว 37,500เพิ่นเปิดไว้
มาอย่างอ่ะ
<laughs> อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
087
087
642
642
6890
6890เพิ่นมาจาก
อาสมาร์ครับ
อาสามารถร้อยเอ็ดมุ้ยพี่น้อง 37,500แม่ ใหญ่ท้องอ่างดีแต่ว่าลูกสาวสวยพี่น้อง แต่ลูกสาวอนาคตสุดยอดเลยพี่น้องนะเอาสุดยอดสุดยอดพ่อต่อรองได้จังหน่อยเนาะ
เจ้าได้ครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม
ครับผมครับ
โชคดีปีใหม่ครับผม <laughs> มาเบิง แม่ดำลูกเผือกของผู้ใดเนาะพี่น้อง ควายผู้ใดเนาะอยู่นี่พี่น้องเพิ่น ล่ามไว้เพิ่นผูกไว้ สองแบบพี่น้องสองแบบ ลูกเผือก เขาตู่ตะลูกงามพี่น้องลูกงามๆลูกสวยพี่น้องอันนี้ลูกเผือกงามงาม โอเคเลยขออนุญาตครับผม
ครับผมได้เลยครับ
อันนี่บ่แม่เพิ่น
ครับผม
นี่ลูกเพิ่นลูกไส้งามงามพี่น้องลูกไส้เผือก
มังกรขาว
ลูกมังกรขาวที
ครับผม
โอ้ลูกมังกรขาวพี่น้อง อนาคตพอพันธุ์ได้เลยบักละแข้งขาตนโตนั่นเห็นกล้องสู่เลยโอ้ยบ่แม่นหมูดิพี่น้องควาย
โอ้โห
<laughs> โอ้เชื่องเชื่องเนาะ โอ้มีเอกสารครบพี่น้องนี่ลูกมังกรขาวพี่น้องพูดนะ เป็นแชมป์ประกวดควายพอพันธุ์เผือกพูดได้พูดมังกรขาวพี่น้องพูดนะเพิ่นมีเอกสารครบเรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่ใบเกิดเพิ่นพี่น้องหน้าลูกชายเพิ่นอนาคตพอพันธุ์เด่นพี่น้องนี่
อื่นครบ เดือน
สุดยอดสุดยอดหัวตะครบเดือนโอ้ยมืออื่นนี่เบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องน่ะแม่เพิ่น
มื้ออื่น
สูง130เท่าไหร่ฮึ
37 38
37บวก ยืนใจ38ต้นโตดีอ้างดีพี่น้องใจลูกงามเห็นบ่การใจลูกห้องอ้างดีหางงาม นมสวยพี่น้องสวยเลยควายตัวนี้
ดีปะยัง
เนาะนมดีครับเนาะอ่ะ
ดีปะยัง
เปิดไว้
77
77ฐานะลูกไส้งามลูกไส้รอลูกไส้เผือกมังกรขาวสายมังกรขาวแม่ใหญ่137บวกพี่น้องความสูงเพิ่นบ่ธรรมดา
ต่อรองเอา
ต่อรองเอาต่อรองได้เนาะ
ครับผม
โอเคมาเบิ่งอีกคมหนึ่งต่อกันเนาะ อันนั้นลูกไส้คือกันบ่ ลูกไส้กันป้าลูกไส้แม่เขา เอิ่นเขาอย่างก็ดี ตู้ปากธรณีอยู่บ่นี่
ดิ่งธรณีตักเงินตาทอง
ดิ่งธรณีโอ้ เบิ่งพี่น้องตู้ควายตู้แม่บักใหญ่พี่น้องแม่งามลูกไส้งามพี่น้องนั่นลูกไส้
มาเรียน
น้อยอยู่ลูกไส้ว่าแต่สิได้อาทิตย์นึงนี่แหละเนาะ
แม่ครับพอดีอาทิตย์หนึ่ง
โอ้พอดีอาทิตย์นึงนะลูกไส้เพิ่นพี่น้อง แม่ตู้เปิดเท่าไหร่ครับโคมนี่
ตัวนั้น47ครับ
47มาเบิ่งพี่น้องเขา ปักเงินปักทองเพิ่นว่าเขาอุ้มบาทกับพ่อใดเลยนี่ โอเคเขาตู้แนวนี่หายากนํพี่น้องแน่ลูกไส้เพิ่นพี่น้อง ลูกไส้งามลูกไส้รอ47เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง โอเคเลยพี่น้องอ่ะ งามอยู่ โอเคอ่ะ ขออนุญาตเบอร์โทรครับ
0811
0811
861
861
051
051
ครับผม
เพิ่นมาจาก
อำนาจครับ
อำนาจเจริญควายอำนาจเจริญนี่พี่น้องตู้ กับลูกไส้ว่าแต่อาทิตย์เดียว47แม่นบ่
ครับผม
47เพิ่นเปิดไว้แม่ลูกลูกเผือกลูกชายมังกรขาวตัวนั้น 77พี่น้องอู้ต่อรองได้อีกต่อรองได้ทุกตัว
7 77 77ต่อรองเนี่ย
โอเคเลยผู้ใดสนใจโคมใด หรือจะเอาไปเข่าคอกทั้งสองโคมได้กำไรบ่มีขาดทุนเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆหมานโชคดีปีใหม่ครับผมเฮงๆรวยๆครับผมอ่ะยางต่อพี่น้อง บรรยากาศได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ว่าเป็นทายเพื่อสู้ตัวเลยดิพี่น้อง <laughs> ยางหาทามีหลอดมีเหลือ พี่น้อง มีหน่อยก็เอาตามหน่อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้โลงเลง ปีใหม่ เปิดศักราชมา เดากันได้อยู่พี่น้องคาดเดากันได้ในหอยเพิ่นก็คาดเดาว่า คงสิ เล่นทรงเล่นปีใหม่บ่ท่านนี่อยู่สังสรรค์กันปีใหม่บ่ท่านฝืนท่านหยังอยู่บ้าบ่ท่านได้อยู่ในหอยก็ได้ ขออนุญาตครับผม แม่ลูกเด้เนาะ ลูกสาวเพิ่นพี่น้องลูกสาวเหลืองอุ้ยพุ่นน่ะย่างไปพุ่นแล้วลูกสาวพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่น วงเขาแม่เพิ่น แม่เพิ่นสูง130ได้เนาะ เบิ่งแข้งขาใหญ่พี่น้องแข้งขาตนโตบ่ทันอาบน้ำอยู่ มา จังได๋กับสภาพนะโอ้นมงามพี่น้องนมงามจากดีนมสีเต่าสวยเลยตนโตยาวๆพี่น้องนะเบิ่งแม่เพิ่นพี่น้องนี่คือสภาพเดิมๆบักพร้าวใหญ่แข้งขาดีแน่ลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ลูกสาวงามพี่น้องนะลูกสาวเพิ่นโคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับ
47
47เพิ่นเปิดไว้พี่น้องลูกสาวเด้พี่น้องนั่นลูกสาวเพิ่น47เพิ่นเปิดไว้แม่ ใหญ่แม่งามพี่น้องอ้างดีโอเคเลยเพิ่นมาจากไสฮึ
มาได้โซ่
ยโสบ้านไหนฮึ
บ้านเชียงคำ
บ้านเขื่องค่ำนี่เนาะเขื่องค่ำเลยบันตาท่องไปเนาะ ตำบลก็เขื่องคำลูกสาวงามแม่ใหญ่ เพิ่นเปิดไว้47พี่น้องราคาพอต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
088
088
363
363
7524
7524พี่น้องลูกแม่ แม่ใหญ่แม่สวยลูกสาวงาม47เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายอีก ผู้ใหญ่บ้านมาปิดคลิปกับผู้ใหญ่บ้านบ่บ้านนี้ สวัสดีครับ มาปิดคลิปกับผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ผู้ใหญ่บ้านยุทธบ้านหนองสวง พี่น้องได้ควายแม่ท้องอยู่บ่ครับ
มันบ่รู้จัก
บ่ท่านจากเนาะท้อง บ่ท้องเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่า โอ้หมายความว่าเขาว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ประกันแต่ว่ามันคืออยู่เนาะ คืออยู่ตนโตดีหางงามพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้อง เขาว่า5 เดือนแล้วเบิ่งเอาพี่น้อง แม่นบ่แม่นเอาไปรุ่นเอา สูง130เท่าไหร่31เพิ่นว่าความสูง131โตยาวเด้พี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นหน้าตาตาแต้มแจ่มจำหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องอ่องข้อ3เส้นซอยสังวาน3เส้นพี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่น แข้งขาหน้าตาตนโตเบิ่งเอาพี่น้อง ท้องบ่ท้องเอาไปรุ่นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นก็บ่ฮู้บ่ได้ตรวจเนาะบ่ได้รับรองบ่ได้ประกันเปิดไว้เท่าไหร่
เปิด33ตอนนี้บ่ได้เปิด
33อุ้ย 33,000 ใน ราคาที่แม่บักใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่ คันประกันทองนี่ราคาจังสิว่าจังใดแต่ว่าเพิ่นบ่ทันประกัน33เพิ่นเปิดไว้ ให้ของขวัญปีใหม่เกษตรกรเนาะผู้ใหญ่บ้านเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรผู้ใหญ่บ้าน
085
085
301
301
0215
0215ผู้ใหญ่บ้านยุทธบ้านหนองสวงได้แม่บักใหญ่แม่พันธุ์บักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องในช่วงปีใหม่พี่น้อง33เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็ต่อรองได้เนาะเอ้าขอบคุณหลายๆมันมานครับผมอ่ะย่างต่อ อ่ะเบิ่งพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขาย เบิดสุโตแล้วที่พี่น้องผม ทายทำมานี่วานเบิดสุโตแล้วพี่น้องก็ ฝากพี่ฝากน้องนะพี่น้องเนาะ ซอยกันกดไลค์กดแชร์บ้านสมหวังชาแนลหานำแน่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตปิดคลิปเพียงแค่นี้สำหรับคลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสวัสดีครับ